ผมนี่ขำสว ใช้เงินงบประมาณ แปดสิบ กว่าล้าน เพื่อ ไปดูงานต่างประเทศก่อนจะหมดอายุ คือสวชุดนี้เนี่ยนะครับจะหมดอายุนี่นะวันที่สิบหรือสิบเอ็ดพฤษภาคมที่จะถึงนี่แหละครับ ถ้านับจากวันนี้ไปอีกก็ไม่กี่วัน นะวันนี้เป็นวันที่สิบเก้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสวจะครบอายุหมดอายุวันที่สิบพฤษภา นะ สงสัยว่า ใกล้จะหมดอายุเหลือเวลาอีกไม่กี่วันจะไปดูงานมาเพื่ออะไร ใช้เงินงบประมาณของแผ่นดินแปดสิบสี่ล้านโดยประมาณ ไปดูงานกัน มีสวบางคนออกมาบอกว่าโอ้ยสาเหตุที่ไปดูงานเนื่องจากว่าจะเอามาใช้ในอนาคตเฮ้ยคุณจะไปใช้อนาคตตอนไหนเหรอ นะ หรือจะกลับมาเป็นโดยอำนาจ ที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรอีกงั้นเหรอ ใช่ไหม ผมว่า บางคนก็บอกว่าโอ้ยเอาไปใช้ไว้ข้างหน้า นะเอาไว้สอนลูกสอนหลานหรือเปล่า คือถ้าจะ ไปเที่ยวไปดูงาน นะแล้วเอาความรู้มาสอนลูกสอนหลานต้องใช้เงินส่วนตัวครับ ไม่ใช่เงินงบประมาณของแผ่นดินเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชน เออถ้ามันเหลือเวลาสักปีสองปีก็ยังพอจะเข้าใจได้นะครับว่าไปดูงาน แต่วันนี้เหลือเวลาไม่กี่วันถ้าไม่ไปเที่ยว แล้วจะไปทำอะไร และถ้าจะไปดูงานไปดูมาทำอะไร นะครับถ้าอยากจะไปดูงานนั่นลงสมัครสวชุดที่แล้วถ้าเขาให้นะถ้ากฎหมายเขาให้แต่เขาไม่ให้อยู่แล้วนะครับ นะหรือว่าสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ว่ากันไปแล้วถึงวันนั้นก็ค่อยไปดูงานต่างประเทศ แต่วันนี้ปรากฏว่า อายุก็จะหมด บางคนบอกโอ้ยแก่แล้วจะคิดว่าลุงไม่ไปลุงก็อยากไปว่างั้นโอ้ยผมว่าพอแล้วครับ นะพอละอันนี้เป็นความเห็นจริงๆนะพอแล้วล่ะ นะ สี่ปีกินเงินเดือนห้าปีกินเงินเดือนมาพอแล้วล่ะ นะครับจะไปกินไปเที่ยวไปดูงานต่างประเทศก็ใช้เงินเดือนที่เก็บหอมรอมริบมาหรือเปล่า นะแล้วก็เอาไปเที่ยวหรือไปดูงาน ผมนี่เป็นคนหนึ่งผมไม่เชื่อไปดูงานนะ จริงๆอาจจะเป็นพิธีหนึ่ง นะแล้วถ้าไปดูงานเนี่ยนะครับจะไปดูงานอะไรล่ะครับ วุฒิสภาก็จะหมดอยู่แล้ว อายุก็จะหมดแล้ว อย่างมากก็รักษาการหลัง จากที่อายุหมด นะครับและยายนะครับอย่าไปหาวิธีการเพื่อจะประวิง นะการคัดสวหรือการเลือกสวที่จะเกิดขึ้นนี่นะครับอย่าไปใช้เทคนิคประวิงกันอีกนะ นะ อดไม่ไหว อดไม่รนทนไม่ไหวจริงๆจึงเอาความคิดมา บอกกล่าวท่านทั้งหลายก็ไม่รู้ว่าท่านทั้งหลายจะเห็นด้วยกับผมหรือเปล่านะ ถ้าใครจะเห็นด้วยก็แสดงความคิดเห็นเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรครับประชาธิปไตยต้องแสดงความคิดเห็นเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นเป็นภาษีอากรของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้น ผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ให้เงินท่านไปเที่ยวหรือไปดูงานอะไรก็แล้วแต่ของสวเนี่ยนะ <laughs> ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นกันครับนะ พอเถอะ ใครที่กำลังจะไปหยุดเถอะ นะหลายคณะของสมาชิกวุฒิสภาจะไปดูงานหยุดเถอะ นะอย่าเลย เงินมันจะเหลือเป็นงบประมาณคืนคลังก็เอาคืนไป อย่าไปกินไปเที่ยว ห้าปีเก็บเงินเดือนมานี่หลายล้านนะครับ พอไหมพอ นะ ผมรับไม่ได้พูดตรงๆผมรับไม่ได้ว่า อายุก็จะหมดอยู่แล้ว ยังจะต้องไปดูงาน นะอ้างเหตุผลว่าไปดูงานเนี่ยฟังยังไงก็ฟังไม่ขึ้นครับ นะถ้าเป็นโจทก์ก็ศาลยกฟ้องครับ ถ้าเป็นจำเลยก็ศาลสั่งติดคุกครับ <laughs> เอาละครับพูดมากจะหาว่าพูดมากไปนะก็พูดพอเหตุสมผลนะฮะพอสมควรกันแล้วกันผมจำนงค์ไชยมงคลไปแล้วนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ